สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม เมื่อนี้ก็ขิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่จุก วันพุธที่6 ธันวาคม 2566เมื่อวันอังคารที่5ลาวพัฒนา3ตัวบนมันออก2 4 6ส่วน2ตัวล่างก็ออก8 2ของปู่จุก เลขวิ่ง มานำกันเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่ง เลขวิ่ง4กับ6 4กับ6มานำกัน ส่วนจับคู่ก็เป็นตัวเน้น6 3 6 4 6เข้าตัวเน้นเนาะพี่น้องนี่เข้าตัวเน้น พี่น้องเฮาก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังของ สุดใจพารวยได้เด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลัง ก็ได้ ก็ของเมื่อคืนนี่ เข้า46ตรงๆ เลขวิ่งลูดก็มานำกันเอา มาตามกันต่อ วันพุธ6 ธันวา 2566ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาปู่จุก บนล่าง วิ่ง บนล่างวิ่งรูด 2 9 บนล่างวิ่งรูด2กับ9จับคู่19 10 12 29 20 24 39 30 31 เก้าคู่เก้าหาง เก้าคู่ หลายตัวก็จริง แต่ปู่เน้นให้หน่อยคู่เนาะพี่น้อง งวดที่แล้วก็เน้นให้ งวดที่แล้วก็เน้นให้สองคู่ ก็เข้าตัวเน้น บนล่างวิ่งรูด 2 กับ 9 เน้นที่ 9 เน้นที่ 9 ส่วนจับคู่ตัวเน้น 19 แล้วก็ 29 ปู่เน้นให้สองคู่คือเก่าเด้อพี่น้อง ก็จะลืม 39 นำแน่ นี่ เพราะว่าวิ่งรูด 2 กับ 9 เน้นที่ 9 ปู่ก็มาเน้นให้ 91 92 ก็จะลืม 93 เน้นที่ 9 คืองวดที่แล้วเลขวิ่ง 4 กับ 6 ก็มานำกัน จับคู่กับเข้า 4 6 เนาะพี่น้อง งวดที่แล้วปู่ก็เน้นให้สองคู่ 36 46 งวดนี้ก็มาเน้นติด 9 19 29 ก็จะลืมตัว 39 เด้อพี่น้องเด้อ เอา ตัวปู่บ่เน้นก็พิจารณาเบิ่ง ถ้ามักเลขติดศูนย์ก็คือ 10 20 30 12 14 13 เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ แคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งมื้อแลงล่ะ วันพุธที่ 6 2 ทุ่มครึ่ง ครับ ขอบพระคุณปู่จุกที่ให้แนวทางลาวพัฒนามากครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม มื้อแลงขอให้พี่น้องเฮาโชคๆ มั่นๆ เฮงๆ ปังๆ กันสู่ผู้สู่คน เอา แคปหน้าจอได้ครับเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ถ้าบ่มักก็ผ่าน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง เอา ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพชรพารวยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม